Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับครูแอมอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาอังกฤษนะคะอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนคำศัพท์กันเลยนะคะอ่ะ bad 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 แปลว่าอะไรคะเด็กๆ รู้สึกไม่ดีรู้สึกแย่นะคะ ต่อไปนะคะ good good แปลว่ารู้สึกดีนะคะ ต่อไปค่ะ basketball basketball แปลว่ากีฬาบาสเกตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ soccer soccer แปลว่ากีฬาอะไรเอ่ย กีฬาฟุตบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ ballet ballet ก็คือกีฬาบัลเล่นั่นเอง ต่อไปนะคะ baseball baseball คือกีฬาเบสบอลนั่นเองค่ะ ต่อไปรู้สึกไม่สบาย not so good not so good แปลว่าไม่สบายนะคะ ต่อไปค่ะ เยี่ยมมากเลย terrific terrific ก็คือเยี่ยมมากนะคะ ต่อไปค่ะได้เกรดสี่เลย ได้เกรด A plus นะคะ A บวกเลย ก็คือ great great ก็คือดีมากนะคะ ต่อไปค่ะ ปกติรู้สึกดีก็คือ fine fine อ่า เดี๋ยวเรามาทวนประโยคคำถามกันค่ะ How are you today แปลว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรบ้าง ใช้เพื่อถามความรู้สึกนะคะ How แปลว่าอย่างไร Are แปลว่า เป็นอยู่คือ you แปลว่า คุณ today แปลว่า วันนี้นะคะ ต่อไปไปทวนประโยคคำตอบนะคะ มีสองแบบเนาะ I am หรือ I'm ตามด้วยความรู้สึกอย่างเช่น I am terrific I'm terrific ฉันรู้สึกเยี่ยมมากเลยนะคะ อย่างเช่น หรือ I feel fine ฉันรู้สึกปกติ หรือรู้สึกก็ดีนะ อย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ I am หรือ I'm หรือ I เนี่ย แปลว่าฉันทั้งคู่เลย ต่อไป feel นะคะ feel แปลว่า feel ว่าอะไรเอ่ย feel แปลว่า ความรู้สึกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะครูมีเพลงมาฝากเนาะวันนี้จะให้ลองฟังหนึ่งรอบและอีกหนึ่งรอบให้ร้องไปพร้อมกันนะคะ อันนี้นะชื่อเพลงว่า How are you today อันนี้เป็นเนื้อร้องนะคะ เดี๋ยวครูจะมาแปลให้ฟังทีละประโยค มันก็จะคำซ้ำๆกัน อันไหนที่ซ้ำกันก็แปลแค่ครั้งเดียวเนาะ อ่ะ ได้ไหมคะ
Page seventeen. K. Listen and sing along. How are you today?
How are you today? How are you today? How are you? How are you? How are you today? I'm great. I'm great. Great, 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 great. I'm great today.
อ่ะ เดี๋ยวมาร้องไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ
Track five. Song Chest. Page seventeen. K. Listen and sing along. How are you today?
How are you today? How are you today? How are you? How are you? How are you today? I'm great. I'm great. Great, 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 great. I'm great today.
ตบมือตัวเองหน่อยเย้เก่งมากเลย อ่าเดี๋ยวครูอธิบายให้ฟังนะคะ How are you today แปลว่าวันนี้คุณรู้สึกอย่างไรเนาะ How are you รู้สึกอย่างไรบ้างอย่างเงี้ยค่ะ I'm great ฉันรู้สึกเยี่ยมมาก Great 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 I'm great today ก็คือเยี่ยมมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก ฉันรู้สึกเยี่ยมมากในวันนี้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวให้เด็กไปลองลองให้ฟัง เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่ลองอัดวิดีโอมาให้ฟังดีกว่าว่าใครร้องได้ดีบ้างเนาะเออน้องครูอยากเห็นนะคะ ต่อไปค่ะ มาดูในใบงานกันเลย worksheet two นะคะคำสั่งบอกว่า correct the answers นะคะ ก็คือให้ตอบคำถามให้ถูกต้องมาดูตัวอย่างค่ะ เด็กผู้หญิงผมสั้นใส่ติดโบเนาะเขาถามว่า how are you today วันนี้คุณรู้สึกอะไร ขอหน้ายิ้มแฉ่งนี้ก็คือตอบว่า I am happy นะคะอ่ะทีนี้ดูข้อหนึ่งเดี๋ยวเราทำไปพร้อมกันเลยนะ เด็กผู้ชาย boy นะคะเขาถามว่า how is she today สังเกตนะ อันนี้ใช้ how is อันนี้ใช้ are is จะจะใช้กับคนหนึ่งคน คนคนเดียวที่เราพูดถึงนะคะ แต่ are เนี่ย เขาไม่ได้เจาะจงว่า เป็นใครคนใดคนหนึ่งเนาะ เวลาเราถามคนรวมๆทั่วไปอย่างเงี้ยค่ะ อืม อ่ะ เอาเถอะเขาถามว่าเด็กคนนี้รู้สึกอะไร โอ้ยเยี่ยมขนาดนี้เลยเด็กๆ ต้องตอบว่า she's great นะคะ เธอรู้สึกดีมากนั่นเองค่ะ อ่ะ ข้อสองจุดจุด he today อ่ะ คนมีผู้ชายคนเดียวใช้ he เนี่ยเห็นไหมแล้วใช้ how are หรือ how is คะเด็กๆ ใช้ how is นะคะเด็กๆ เติม how is ให้คุณหน่อย How is he today แปลว่าเขาวันนี้เขารู้สึกอย่างไรเขาตอบว่า he's fine เขารู้สึกปกติหรือรู้สึกดีนั่นเองนะคะ ก็ดีแบบไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรมากนะคะ อ่ะ ต่อไป how is จุดๆ today เป็นเด็กผู้หญิง เด็กผู้หญิงใช้ she หรือ he จำได้ไหมเด็กๆตอนป หนึ่งของคุณสอนว่า she เป็นผู้หญิงเติม she ไปเลยค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้รู้สึกแบบโอ๊ยไม่โอเคเลย ฉันรู้สึกไม่สบายเติมไหมคะ ไม่สบายใช้ not so good she's not so good เธอรู้สึกไม่สบายนะคะ อ่ะ ต่อไปเลย How are they today อ่ะ มีสองคนใช้ they นะคะ ถามถึงพวกเขาเนาะโอ้ดูสิ ร้องไห้แงแงกันเลยอะรู้สึกเศร้าเสียใจมากๆเลย อ่ะ อันนี้ประธานหาย ประธานที่นี้คือ they ค่ะ เติม they ลงไปต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่คือตัว T นะ ขึ้นต้นประโยคใช้พิมพ์ใหญ่นะคะ They are sad นะคะ พวกเขารู้สึกเสียใจมากเลย ไม่รู้ว่าเจออะไรมาเนาะ อ่ะ ทีนี้ค่ะ How is he จุดๆใส่ ใส่อะไรเอ่ยเด็กๆ เราไปใส่มาซิใส่ ดูตัวอย่างค่ะ ใส่ today นะคะ เด็กๆลองใส่ไปให้ครูหน่อยนะ ต่อไปค่ะ พอถาม he ก็ใช้ he เติม he ลงไป h พิมพ์ใหญ่นะคะ h พิมพ์ใหญ่แล้วก็ตามด้วย e is not จุดๆ โอ้ย มีตัวอย่างหนึ่งข้อแล้วข้อสามเห็นไหม not so good ใส่ให้ครูด้วยนะคะ เดี๋ยวไปงานเสร็จเรียบร้อยหรือในแบบฝึกหัดเสร็จเรียบร้อยค่อยส่งทีเดียวในวันเปิดเทอมนะคะ เด็กๆ อ่า วันนี้เป็นยังไงบ้างคะ เข้าใจไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวครูทวน ประโยคคำถามคำตอบให้คำถามใช้ how are you today นะคะ เราไปเจอกรณีที่แบบว่าถามถึงคนคนเดียวคือใช้ถ้าเป็นผู้หญิงใช้ how is she today นะคะ ถ้าเป็นผู้ชายคนเดียวใช้ how is he today นะคะอ่าเวลาตอบ I am หรือ I'm ตามด้วยความรู้สึก I feel ตามด้วยความรู้สึกนะคะเด็กๆ แต่ถ้าเป็นกรณีที่ถามถึงผู้หญิงคนเดียวใช้ she is ตามด้วยความรู้สึก หรือถ้าเป็นผู้ชาย he is ตามด้วยความรู้สึกนะคะ Thank you for listening ขอบคุณด้วยนะคะ เจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you later.